สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งในจังหวัดชลบุรีกันนะคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่โรงเรียนราชาพาณิชย์นาวีเทศบาลเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งที่นี่เป็นที่ตั้งของหน่วยเลือกตั้งที่ 28 นะคะเขตการเลือกตั้งที่ 7 จังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งหน่วยการเลือกตั้งนี้นะคะมีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทั้งหมด 825 คนค่ะ สำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปในช่วงบ่ายนี้นะคะมีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยยังไม่พบการทุจริตหรือการร้องเรียนแต่อย่างใดค่ะ สำหรับเขตการเลือกตั้งที่ 7 นี้มีพรรคการเมืองส่งผู้สมัครลงชิงตำแหน่งสสทั้งหมดจำนวน 7 พรรคนะคะประกอบไปด้วยพรรคพลังชนค่ะนายปริเมศงามพิเชษพรรคประชาธิปัตย์นายพจนาถแก้วผลึกพรรคเพื่อไทยนายอดิศรผลลูกอินพรรคชาติไทยพัฒนานายทองสุขทองนาคพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนายสุไอนีเพียรดีพรรครักสันตินายกันตพจน์ราชเจริญดี และพรรคมาตุภูมินายนิมิตไมตรีวงศ์ค่ะ ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกานะคะซึ่งเป็นเวลาการปิดหีบบัตรเลือกตั้งแล้วค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนบ้านเนินพลับหวานนะคะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่ 7 นะคะซึ่งในบริเวณโรงเรียนแห่งนี้จะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดจำนวน 10 หน่วยค่ะสำหรับบรรยากาศหลังจากปิดหีบนะคะมีประชาชนบางส่วนเดินทางเพื่อจะมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถให้ลงคะแนนได้ค่ะ
ค่ะในเขตหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะจากการนับคะแนนนะคะก็มีผู้ให้ความสนใจในการนับคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนี้กันอย่างบางตาค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในการนับคะแนนของหน่วยเลือกตั้งอื่นกันต่อไปค่ะ ค่ะนี่นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่หน่วยเลือกตั้งที่2และ3นะคะที่อาคาร1โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมนะคะขณะนี้ก็กำลังมีการนับคะแนน ค่ะขณะนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันที่หน่วยเลือกตั้งเขตที่6นะคะของหน่วยเลือกตั้งที่2และ3นะคะที่อาคาร1โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมนะคะ ค่ะขณะนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอมนะคะที่หน่วยเลือกตั้งที่2และ3นะคะขณะนี้ก็กำลังมีการนับคะแนนกันอยู่ค่ะและก็มีการนับคะแนนเสร็จไปแล้วนะคะบางส่วนภาพบรรยากาศข้างหลังของดิฉันนี้นะคะก็มีผู้เข้ามาชมการเลือกตั้งการนับคะแนนก็กันอย่างบางตาค่ะประชาชนยังไม่ค่อยให้ความสนใจในเรื่องนี้มากเท่าไหร่ค่ะ ค่ะผลการนับคะแนนของเขตเลือกตั้งเทศบาลนครแหลมฉบังนะคะอย่างไม่เป็นทางการพรรคที่มีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะคือพรรคประชาธิปัตย์2พรรคพลังชน3พรรคเพื่อไทยนะคะโดยหน่วยการเลือกตั้งนี้นะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จในการนับคะแนนในเวลา 19:30 น.ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการทราบผลการนับคะแนนก็สามารถติดตามการรายงานผลการนับคะแนนได้ที่ช่อง CTV ค่ะตลอดจนสิ้นสุดการนับคะแนน ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่ที่หน่วยการเลือกตั้งที่ 9 และ 10 นะคะเขตเทศบาลนครแหลมฉบังนะคะที่อาคาร 13 พระศึกษาวิทยาเขตเกษตรศาสตร์นะคะวิทยาเขตศรีราชาค่ะก็เราจะมาสอบถามถึงความรู้สึกของผู้ที่มาใช้สิทธิ์ในวันนี้ค่ะ ค่ะก็อยากจะทราบถึงความรู้สึกของน้องนะคะที่มาใช้สิทธิ์ในวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเลือกตั้งครับ
ค่ะอยากได้ผู้แทนราษฎรแบบไหนคะ
อยากได้คนที่มีคุณธรรมครับ มีความสามารถ แล้วก็สามารถบริหารประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองได้ครับ
ค่ะอยากให้เขาช่วยพัฒนาในด้านไหนบ้าง
อยากให้พัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจครับ เพราะตอนนี้ข้าวของแพงมาก แล้วก็ด้านการศึกษาครับ เพราะว่าการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นความรู้สึกนะคะของประชาชนที่มาใช้สิทธิ์กันในวันนี้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งที่1ถึง10นะครับณเขตวัดวังหินนะครับผมเขตศรีราชาที่มีหน่วยเลือกตั้งที่เยอะที่สุดนะครับตอนนี้การนับคะแนนนะครับได้จุดนี้ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับผม ส่วนรวมนะครับหน่วยแบบบัญชีรายชื่อนะครับอันดับ1นะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับอันดับ2นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับและอันดับ3คือพรรคพลังชนนะครับ แบบสสแบบแบ่งเขตนะครับอันดับ1นะครับหมายเลข10นะครับคุณธนโรจน์นะครับอันดับ2หมายเลข6คุณพันศักดิ์นะครับและอันดับ3นะครับหมายเลข1คุณชัยสิริมงคลนะครับผม